ปัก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  คำบางวานะครับทุกคนยกส่งมีนาสังครับปอม ปอมปะดัมปอมปอม ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด แล้วมันจะ จ้องมาแข่งจากกัน
อ้าวเรียบร้อย
ไม่มี
ฝากดูภาระให้หน่อย
Tonight, to turn up the Honest, just. แหลกอ่ะ Hotness. เรียนเสร็จยัง ไอสี่ร้อยมันเสร็จยังวะ ยัง กูไปเล่นกับแมวเราก็ได้วะ ชิชะ Tonight จะเจอแบบ Hotness.
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ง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 แต่แต่ง แต่ใจ
คอยนะ
จริงๆปลาไม่กินยา แต่แดงแต่แดงแต่แดง ฉันนั่งตก ตก ตกไอ้เพื่อนอยู่ริมตลิ่ง
ลอย
แต่แดง
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
แต่แดงแต่แดงแต่แต่ แปลกใจจริงๆไอ้เพื่อนตาย ตาย
โอเลเตอร์มันผิดจังหวะ
ตายหา แต่แดงแต่แดงแต่แดง นี่เลย ไทยไทยไทย ไทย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  Cause I'm I'm look at the sun.
สวยละ ยังมึงโดนลิงทุบทีเดียวตาย
น้ำหน้า
อะไรวะเกมนำนำยงตามได้ไงเนี่ย
อะไรนะทำไมมัน ฉันรีหน้าจอใหม่แป๊บ
หูแรดไทยสยองจัด ปั่นโค้ง
I wonder if you know how this to Tokyo. If you see me then you may. ปิดหน้าจอแบบ โอ้แหละโอ้ทำไมอ่ะทำไมอ๋อปัดหน้าจอออกครับมีอะไรครับครับผมมีอะไรเอ่ยอ้วนอ้วนมีอะไรอ๋อยนอนให้จบพุงโอ้ยน่ารักว้าว้าอย่าหรือจริงๆแล้วกูยังไม่เปิดสาธารณะกูก็แบบ
แกมาผิดซอยแล้ว เออมึงอะมาผิดซอยแล้ว
ทำไม stream มันดีทำไมหน้าจอมันดีเลยนั่นเองนะ
อืมอเลเตอร์โรบไม่มีตัวค้ำให้
หน้าหน้าจอแม่งดีเลย
เอเลยนะ คีปแม่งโคตรเลือดเย็นอะ
โอ้โหแบบโอ้ my god มาก
ตีอะทำ ยังตายเลย
ทำไมอ่ะมันเป็นที่อะไรวะมันเล่นเสร็จยังอ่ะไม่งั้นกูเริ่มแล้วนะ
รอเอ้ยป้อมใหญ่ยังไม่แตกอย่าเพิ่งท้อใจดีวะเรนดอร์เอ้ย
ถ้างั้นกูไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่ง
เนาะมีแข่งอีกเอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว อ้าวอ่าเออ
วือไป วือไป เดินเข้าไปเจอมันวือไป เดินเข้าไปเจอมันเจอมาเจอมา
สินเข้าห้องน้ำอยู่
อีโก้วือไป โอ้ต้นเกมกูกดเขาอย่างยับเลยมึงดูดิควายเอ้ย
อะไรวะ
แป๊บนะกูกูเอาเอฟเฟกต์แป๊บนึงกูรับเอฟเฟกต์วาร์ปใส่เวกใช้งานใช้งาน
จริง กูเล่นด้วยไม่ได้แบตน้อย
เอฟเฟกต์วาร์ป ใช้คุณใส่ อันนี้แป๊บนึงนะ สติกเกอร์ไม่ใช่ อืมมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ใช้เอฟเฟกต์คิว
ที่พีดี
ไลฟ์บทแจ้งเตือนอ่ะไม่เป็นไรครับ
ผู้ใช้คุณใส่ เอฟเฟกต์
อันนี้ก็ขออภัยอย่างยิ่งเพราะต้องซ้อมวอลเลย์บอลที่โรงเรียนเลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
อีนี้ก็ซ้อมอีนี้ก็ซ้อมวิ่งห้าซอยเหมือนกันครับ
ไอไอเชี่ยนี่มันวิ่งเองฮะ
ไม่มีใครบอกให้ซ้อมนะครับวิ่งเองครับ
ส่วน
มันวิ่งเองฮะ
ส่วนผมโดนัทโมเมเบอร์แตกไปแล้วครับ
เออเออเฮีย
ไปเป็นโลกใหม่ได้ปะ
ให้ลองนะพี่ผมขอผมขอไปผมขอไปเอ่อเอ่อเอ่อ
ของน้ำ
ปั่นสล็อตแป๊บหนึ่ง
กูลาทิ้ง
Let's go Gremlin Let's go Gremlin
กูลาทิ้งคำว่าสล็อตแล้วอ่ะ
หนึ่งอ้อแดง
นี่แล้ว
เอาเน็ตอะ
อ้ อแดง โอเค
อ๋อเน็ตโอ้ my god เน็ต
โอเคโอเคเอาที่เลือดมาผมไม่แล้วก็นะกูขอเป็นเอ้ยเฮียถ้าเกิดกูกด
มึงเรียสิน
roam กูกด roam นะกูได้แน่เลยกดกูเมเดี๋ยวกูกด mage ค้างไว้มึงมึงกด offlane ให้หน่อยกด offlane ค้างไว้หน่อยเปลี่ยนเอา support ออกแล้วเป็น
ก๊อฟ
offlane
ไฮครับมาใหม่ฮะสวัสดีครับผมสำหรับคนมาใหม่ด้วยนะอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับก็ผมถึงผมจะแค่ช่วยครูสอนเด็กก็เถอะ
เฮ้ยวันนี้ก็ยังไม่เข้าอาเวีย กูขอเข้าไปรับของแล้วกัน
อะไรนะเพื่อน
Let's go ทำไมกำลังยับ not in my zone เอ่อมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนตำแหน่งเป็นเอ่อ offlane อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็น offlane อีกอันหนึ่งเป็น offlane ตำแหน่งได้ซ้อนยังถ้าเกิดกูได้ off กูก็ถ้าเกิดกูถ้าเกิดกูได้ถ้าเกิดกูเผลอได้ mage อะกูก็เอายื่น mage ให้มึงได้
อยากกินเล แต่ก็มีแอปเปิลแล้ว
แต่วิธีที่หาห้องง่ายๆมันต้อง
อืมจริงๆจริงๆกดเป็น sup ก็ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดเป็น sup ก็ได้กดเป็น sup ก็ได้เปลี่ยน off เป็น sup ก็ได้นั่นแหละดีละจะโอเคละ
มึงอยากเห็นคนล้างผิดจังหวะหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเลือก ไม่งั้นเดี๋ยวมันเลือกจ้าจริง Let's go ทำไมกำขยับ in my zone
เอสพี
ไปเลยเหรอไม่
ดี
รอ โต้เหรอ
แปด
ไปเหรอไม่รอโต้เหรอไปโตมานี่ไง
ไม่ไม่ไม่กูกูมารับของกูมารับของ
อ๋ออ๋อโอเค
ตกลงยังไง ฮะ
เออพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เที่ยวละมั้ง
กูไม่ได้กด กูเปล่านะ
บอกเมื่อกี้กูกดเอง
Let's go ช่วยมาขยับได้
คุยกันให้รู้เรื่อง
in my zone แต่ว่า อ่ะกูไม่อยากพูดเลย
เหี้ยคือ N N N แตกแล้วอ่ะโอ้โต้มึงดูดิเนี่ย สติมึงแม่ง
อยากเล่นด้วยจัง
มึงมึงไม่สกิบิดี้ซิกมา
ไม่หรอก
เล่นเล่นได้นะครับ
เกียร์เลยอะไอ้เหี้ย มึงนี่ไม่ปีนน้ำแท็กเลยว่ะ
หยุดดิหุบปากไปดิ
ด้วยความเบื่อนะ
อยากโยน
อ่ะ
มัน
โทษครับ
ให้เมฆ
เบื่อ
โทษครับโทษครับ
ดาว ดวดวรถจุงเบยอยากโยนให้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่อยากเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับดานนี้ผมตกแรงนะครับไม่ได้นะครับ
โอ้โหได้ support หวย
ไม่ได้เหรอครับ โอ้โห
ดาบเลยมึง
คือ
เล่นออฟดีกว่ามั้ง
เอ้ยเขาได้เขาได้เมดขอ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 เมดไปให้เมดไปให้เมดไปเขาได้เมดเขาได้เมด กูแบนกูกูแบนฟอร์เรนโนแมนกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ยไม่ไม่หรอกไอ้เหี้ยแบนแบนเอนโซเหอะจริง
อุ้ย
อ้าวได้เฉยเลย
อ้าวเหี้ย
เอนโซอยู่ไหนวะ
ได้อะไรโตได้อะไร
ไอ้สินมันได้กลางเฉยเลย
เออไม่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 มันมันแลกทีมอะเอนโซแบนเลยแบนเลยแบนเลยเอนโซแบนเลยแบนเลยแบนเลย กูเล่นแล้วเหี้ยจริง
อ้าวคนดูเออ
อ่า
ตัวล่างสุดอะที่เป็นโลมอะนั่นแหละ
นั่นแหละคนดู
อ่า ว่าอยู่ทำไมให้ง่ายจังถ้ากด
อืม
ปกติไม่ใช่คนดูนี่เขาไม่ให้นะ
อืม
เอง Let's go ทำไมจะขยับ duck in my zone เฮียวอไฮ
เอาตัวเคลียร์เลนมาเลยตัวเคลียร์เลนเลย
เปิดเลยอ่ะอ่ะมามึง อ่ะมึงเอามึงเอาไฮมึงเอาไฮยาเตะมาชนกูดิไอ้เหี้ย มามึงเอาไฮยาเตะมาแก้กูสิ แน่จริงมึงก็แก้กูสิ
นี่
ถ้าแม่แข่งผมว่าแม่ชนะแน่ๆได้ที่หนึ่งตั้งแต่ยังไม่แข่งแน่นอนอหย่างเนี่ย
ก็แน่จริงมึงก็แก้กูสิ โอ้ยจริงครับ
โอ้ย
อย่างบอก
อหย่างเนี่ย
เนี่ยไอ้สกินอิตาโดอิตาโดริวจิเมื่อไหร่กูจะได้
แล้วก็ก็เติมต่อไปเรื่อยๆเติมต่อไปเรื่อยๆ
กูเสียไปสี่ร้อย ไอ้กูเสียไปกูเสียไปสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
โอ้ยเน็ต
เพิ่งกูเพิ่งค่าเวียนคำสาปไปสามตัวเองเหี้ย
โอ้ยเน็ต stream โคตรกากเลยเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเน็ต stream แม่งก็จะหลุดพอหลุดกูก็ต้องมาเชื่อมใหม่ งั้นเปลี่ยนเน็ต stream แป๊บนึง
อืม คิวนั่นแหละมา ตู้แม่ง
หลุดปะ หลุดปะ
แต่ก่อนที่
ไม่หลุด
ไม่หลุดปะ
จะมึงก่อนที่มึงจะได้ เอ็กซ์คิว มึงน่าจะไม่ตายนะมึง
แล้ว stream หลุดไหมอะ
อืม กูว่าไว้
อัดทีเดียวเลือดครึ่งหลอด
ระดับไอ้เพื่อน
หมายถึงเลือดมันอะพุ่งไปครึ่งหลอดเลย
stream หลุดไหมอะ แต่ว่าแข่งไม่ได้แน่นอนเพราะ อะไรวะแป๊บนึง โอ้
แค่ไหนๆกูกูวางอะ กูอ่านเมนให้ด้วยเลย
เออเออแป๊บนึงอ่าต้องฝากอ่านไว้หน่อย
เฮ้ย
โอ้เน็ตโอ้โอ้เน็ตโอ้โอ้ my god
เอ้ยเม็ดร่วงเม็ดร่วงเม็ดร่วง
เหตุโหด โหดที่
โอ้เจ้า
ทำไมทำไมโล่มึงเหลือแค่นั้น
เม็ดเม็ดร่วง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 
ทำไม stream
เม็ดหลวงโล่มึงตัน
ต่อ
ไม่ตัน
เดี๋ยวดิ
โลไม่ตันโลม่วงอะไร
ฝากอ่าน
โอ้ย
ฝากอ่านเมนด้วยนะ
อะไร
ฝากอ่านเมนด้วย
แต่เม็ด จริงเลสโก้แต่มันจะขยับ
ได้
in my zone
เน็ตกากมากเลยถ้าถ้า stream กระตุกขออภัยอย่างอย่างสูง
นี่ไงมันหมุนอยู่เนี่ยติวติวเลยเนี่ย
ตีอยู่ตีอยู่เลยเยเป็ด
เออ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 
ผมเล่นเกมบ่ได้เศร้าเลยอยาก
ผมเลยหมด
อืมหน้าปกก็สุดโหดมาก
มันหายโหลดยัง มันหายโหลดยัง หายหายโหลดยัง
มันเดิมมันเดิม มันกระตุก ไอจอ iPad มึงอะมันดำมืดเลย
นี่แหละครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นั่นนะมันมาละ
โยก โยกไงกูโยกกูโยกกูโยก
ไอ้ที่มันดำมืดคือกูปิด
เอ้ยแล้วคือ
โอ้ย stream มึงเนี่ย
เฉยๆปีเคปะ
stream มึงโคตรรีเลยเลย
ใช่ คือมันเน็ตมันไม่ดีกูจะโทษนะ
รี
เมจอยู่ไหนอะเมจอยู่ไหนเมจอยู่ไหนเมจอยู่ไหน
ไม่ได้กูก็โดนกู เมดเมดกำลัง
บนบนแล้วบนแล้วยืนแค่เล่นทำไม แค่เล่นทำไมเมจแค่เล่นทำไมเออ
รอรอเท่ากับ
คือ
จริงๆอะเราก็ผิดเองแหละที่เราไปเดิน
โรงเรียนนะครับ คำย่อ
ที่เราไปเดินแหละที่เราเราก็เห็นนะเพราะเราผิดเองเออบนไปช่วยบนไปไป
อ๋อ
โอเคลาก่อน
เออมาขนาดนี้แหละไปขึ้นเพื่อ
มันใช่มึงวะ
กูขัดใจ stream มึงมากเลยกูหยุดไว้ดีกว่า
เอาจะเดินอะไรต้องเดินให้สุดเกมเนี้ยไอ้เหี้ยจะเดินอะไรห้ามเดินยักษ์เด็ดขาดอะตัดสินใจตัดสินใจพรุ่งนี้มียิงเข้าไป เออไม่มีว่ะ เหี้ยอยู่ไหนวะไม่รู้กูมันอยู่อยู่กลางนี่ไง
กลางไง
งั้นไปกับกูมาเกียร์เลใส่ไปกับกูเลย ดักแม่ง ดักแม่งดักแม่งดักแม่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาแน่นอนกูจริง
มันไปนู่นวะ
เหี้ยมันบนเลยว่ะ เครื่องต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ป่านี้ไอสินแม่งเพิ่งเข้าเกมใน stream
โอ้เฮียโคตรรีเลยไอ้สัส
มันดีเลยมัน
รีเลยหนึ่งนาทีแล้วมั้งเนี่ย
เน็ตมันกากเองขออภัย
ระวังเดินระวังโดนล้วงระวังโดนล้วงระวังระวังระวัง ปุ่มนาแหก หนึ่งหกวิหกวิหกวิโอเราตายเลยสาบานสาบานหกวิโอเราตายเลย กูได้บัฟฟ้านาคอสด้วยเนี่ย
แข็งเลย
แข็งเลยเฮีย
แต่เริ่มปกติแล้วฮะ
อืม
เฮีย มึงปล่อยกูตายเลยกูพูดจริงมึงปล่อยกูตายได้เลย
คือ
เฮ้ยทำไมทำไมคนดูเรามันสดได้ขนาดนั้นวะไอ้เฮียมึงได้เขาป้อมเลยเหรอ
อืม
มึงได้เขาเลยเหรอ
ได้หมดถ้าสดชื่น
มึงจะสดเกินไปละรับไม่ได้
เพื่อนอย่าไปยอมอย่าไปยอมเว้ยอย่าไปยอม อย่าไปยอม
เอ้ยกูต้องสดกูต้องสดให้สู้เขาได้นะแต่บางทีกูไม่มี flicker ไงไอ้สัส ถ้ากูมี flicker มันก็จะอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นนะโอ้ยเอาล่อมานาคอนไม่เข็ดใช่ปะใช่ปะใช่ปะไม่เข็ดใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ไม่เข็ดหรอกอืมไม่เข็ดดูทรงอ่ะอืม เนี่ยแหละมาแล้วโป้ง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 
เปลี่ยนเน็ตเพื่อคนดูมีอยู่จริง
หาย กูบอกคำเดียวหาย
หายไปเลย
ดูถูกนะครับมึงเป็นแล้วนะ
ลิ
หายไปเลย
ลิเลียกูโลกกว่านี้อีก
หายวันขึ้นมา หายขึ้นมาโยกกับการเวลา
สบายดีหรือเปล่า เขาเขาไม่เคยรู้
แอบดูแวะแอบ
ศัตรู
ดู
อืม
เพียงไม่อยู่
แอบดูเธอไม่อยู่
อาทิตย์หานา
แอบดูแวะมองหา
หายไปเลย
หายไปเลย
วัด
ไม่เคยหวนขึ้นมา
ครูไม่ตอบแชทผมทำงานยังไงอ่ะอ๋อรอเวลาไม่งั้นก็โทรกิ้งกิ้งมาเลย บอกว่าเป็นงานด่วนและหน้าจอกูก็ค้าง แชร์หน้าจอกูค้างเรียบร้อยแล้วก็กลับมา
โอ้ ครับ
หน้าจอไอ้สินแบบโอ้โอ้ มะอะไอพีซี
จริงที่สุด เอาจริงว่าขนาดแบบ ขนาดแชร์ในไอเนี่ยแชร์ใน Discord แม่งก็ยังไอเนี่ยเลยอะ โอ้ my god แหลกอ๋อ
อ่า stream ตัด
เออ
stream มึงตัดไปแล้ว
ทีหลังก็อย่าเปลี่ยนเน็ตนะครับถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ย
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ต่างกันแหละ stream ตัดไปแล้ว
ไม่ตายเลยว่ะครับ ตายเลยยี่ไม่มีตันอ่ะสัตว์เอ้ย พวกมึงฟิกอะไรอะไรจะดีเลย จะยืนสู้กับมันฟิวเลย
stream ตัดไป
ใช่
เฮ้ยแวนมาแวนมาถอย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 แวนถอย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  แวนมานะแวนมานะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น ค่อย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 เดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปกูขึ้นไปจับมากจับมากลุย
โอ้โหแบบ
แหละ
ผมสละเอ้ยคิวมาลุยไอ้เหี้ยมีแวน
ยังมาตัดปกติอยู่เอ้ยแหลกโอ้ยแหลกมากงั้นเราลองลดหน้าจอเผื่อมันจะช่วยอะไรอะไรให้ดีขึ้นนิดนึงก็ยังดี
เจสู้เขา
เอ้ย stream กลับมาแล้ว
จ้า
ถ้าหน้าจอดำขอออก
แต่พอน้ำจะเหิมเกิมอะไร
เอ้ยอัพผิดอีกเอ๊ะอัพผิดจนได้
ถอยล่างแต่
อัพผิดจนได้ โอเคค้างแล้วอ๋อ <laughs>
ไม่ตายเหี้ย ระวังระวัง เราแตกก่อนอุ้ยเหี้ยแวน อ่ะถ้ายังอ่ะถ้าอยากได้ก็เอาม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 ึงมามึงมาโอ้ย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 มันตีมันตีมันตีมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยอนาคตไกล
โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บโอ้ยอดูอิงตาพี่ผมขอโทษพี่ผมดูเลือดอยู่พี่โอ้ย
แหลก ทำไมอ่ะทำไม stream มันแหลก
โฟกัสกับเกมก่อนไอ้สิน
เน็ต
มึงไม่ไม่เชดไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้วไม่มีเหตุผลอะไรต้องอยู่เลยไอ้เชดไม่มีเหตุผลอะไรต้องอยู่เลย
อย่าว่าคนดูกู
เชดลูก ลูกไม่มีเหตุผลอะไรต้องอยู่เลย
เอาจริงวะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่เลยตอนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับฟันนี่บ่นแล้วด้วยเฮียเออหน้าบ่นจริงไอสัตว์ซิว เออหน้าบ่นจริงซิวซิวซิวลูกซิวซิวลูกซิวไอ้คิดจะเอายังไงแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียจังหวะควายเกิน ไม่ได้จังหวะมันเฮียไป ถ้ากูทุบแวนก็สิ้นเรื่องแล้วไม่น่าเลย ไม่น่าเลยไม่น่าเลยทุบแวนก็สิ้นเรื่องแล้ว
แป๊บนึง
ได้ดาร์กันแล้วนะ
แหลกแหลกมาก
ระวัง
แอดซิดไหมแวนแอดซิด อันนี้ ขอความกรุณาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็กลับมา stream ใหม่ได้แล้วนะครับ และด้านล่างมันอะไรกันครับเนี่ย คงไม่ต้องหรอกมั้ง
บง บองกระบาลมันบองกระบาลมันดิอ่ะสิน
ครับ เน็ตมัน
สกิลสกิลก็ตั้งไกล
เอ่อเน็ตมันกากครับเลยได้ยินเสียงท่านช้ามากๆข้าขออภัยอย่างยิ่ง
สกิลก็ตั้งไกล มันก็เปลี่ยนเน็ตไปเปลี่ยนเน็ตมาเออดู แล้วดาวนี้กู
โอ้เอาขาป้อมเลย
แล้วดาวนี้กูลงแล้วด้วยนะ
โอ้ย สู้ๆนะฮะ
หน้ามาอยู่กับกูมาแฟนมาอยู่กับกู
สู้ๆสู้ๆนะฮะ
ดาวนี้กูลงแล้วด้วยนะ
หายไปไหนนานจัง
มาอยู่กับกูมามาอยู่กับกู
โต๊ะ สู้ด้วย มันแหลกมาก เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน โอ้ยแป๊บ
อ้าวเฮียตายดิครับ แตกแบบถ้ามันได้ถ้ามันได้ผมก็โอเค
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้
ครับถ้ามันได้ผมก็โอเคครับ
my god แหลกมาก แหลกชิบหายเลย
ถ้ามันได้ผมโอเคครับถ้ามันได้อะ
แหลกชิบหายเลย แหลกชิบหายเลยแป๊บนึงนะ ว้า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอลอง
จะนอนเลยนะ
มึงก็ไล่เหมือนเขาไปทำอะไร
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมไม่ได้เดี๋ยวผมบินไปหาแม่เลยอ่ะ
โอ้ โอ้ซ้อมได้ละซ้อมได้ละ ยังไหว ค่ะยังไหว
อืม ดักคุ้ม ยังไงก็มาผมพูดจริงยังไงมันก็มา คุยตีแสง ตีแสงมึงแต่มันล่อดาร์กมันล่อดาร์กแต่มันตีแสง
ไม่เป็นไรครับเอาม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 าหมูเด้งหมูเด้ง อันนี้คนดูเล่นนะกูกูพูดนะ
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย ทำไมไม่ฟิกอนาคต
ขอโทษ
โอ้เชิด
ขอโทษแหลกมันแหลกมากไม่ได้ยินอะไรเลยขอโทษ
กูก็จิ้ม กูก็จิ้มอยู่ว่ามันตีแสงมันตีแสงแห่เฮียอะไรด่ากันมันตีแสงอยู่มันหลอก มันเอาอดูอินไปยืนดาร์กมันหลอกกูก็บอกอยู่
เพื่อนคือมันแหลกจนไม่ได้ยินเสียงใครเลย
กูเกือบฆ่านาคอได้เนี่ย
กูมันแหลกจนกูไม่ได้ยินเสียงใครเลย แป๊บงั้นต้องรีคอมใหม่
งั้นก็เปิดหู iPad
เอ่อ ก็ก็แหลกเหมือนเดิม
คาเฟ่นี่คีบแค่ตัวเดียว
แป๊บนึงนะ
ไอ้ก็บอกอยู่ว่ามันตีแสงมันตีแสงกูจิ้มแบบจิ้ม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 เลยอีก
แป๊บนึงนะขอรีแป๊บนึงขอขอรีคอม
มาเวลกูมา